เราจะมีโปรแกรมนะครับ วันที่หนึ่ง สอง สามเนี่ยเราจะไปที่เชียงรายนะครับ ไปที่ ไร่เชิญตะวันนะครับ ของท่าน อาจารย์วอพระอาจารย์วอเนาะ ก็เราก็จะไป ไปเจอกันที่นู่นนะฮะวันที่หนึ่ง สอง สามแล้วก็ตามโปรแกรมเลยที่ ท่านได้จัดไว้ให้เรานะครับ แล้วก็พร้อมกับการถวายเทียนด้วย เพราะฉะนั้นกิจกรรมตรงนี้ ถ้าใครมีโอกาส ถ้าใครมีเวลานะฮะอยากจะให้ไปร่วมกัน อยากให้ไปร่วมกันเพราะว่าโอกาสแบบนี้หาได้ไม่ง่ายเลยนะครับ หาได้ไม่ง่ายเลย เพราะว่าเรา เป็นอะไรที่ดูดได้เหมือนกันครูดูดได้พี่ อยากจะไปคือเราเคยไปแล้วครั้งหนึ่งแต่ว่าไม่เจอท่านท่านติดกิจ ไม่รู้ท่านไปไปกิจที่ไหนแต่ว่าท่านไม่อยู่ที่ที่วัดนะครับก็เลยได้ได้ไปเยี่ยมชมที่วัดแล้วก็ได้ตั้งใจว่าถ้าเผื่อมีโอกาสนะครับก็จะได้มากราบท่านแล้วก็ เห็นไหม บุญภาวาสนาส่ง จนได้ครับก็ เขาเรียกว่ามี connection นะครับจาก พี่น้องเราทางเยอรมันนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณน้อยไม่จะเป็นพี่ออนนะฮะพี่แหม่มนะคุณเจี๊ยบ ก็เป็น contact ให้เรานะครับให้เราได้มามีกิจกรรมตรงนี้ต้องขอขอบคุณพวกท่านด้วยณโอกาสนี้ขอบคุณมากนะครับแล้วก็ เราไปทำกิจกรรมตรงนั้นแล้วเนี่ย คือเราได้ไปอยู่กับตัวเองคำว่าอยู่กับตัวเองเนี่ย คนที่เคยปฏิบัติเนี่ยคนที่เคยนั่งสมาธิคนที่เคยเข้ากรรมฐานหรืออะไรเนี่ยคุณจะได้รู้เลยว่าการอยู่กับตัวเองเนี่ย มันดียังไงนะครับ ไม่ใช่ว่าคุณจะไปนั่งหลับตาธรรมดาหายใจเข้าหายใจออกธรรมดามันไม่ใช่ ถ้าคุณยังไม่รู้คุณจะได้รู้วันวันที่หนึ่ง สอง สามเนี่ยคุณจะได้รู้แน่นอนเพราะว่าพระอาจารย์ท่านจะสอนด้วยตัวท่านเองนะครับ แล้ว พยายามเก็บเก็บเกี่ยวความรู้ตรงนั้นเนี่ย เอามาปฏิบัติต่อที่บ้านนะครับให้บ้านเราเป็นวัด ให้จิตใจเราเนี่ย ได้ได้ได้รู้เลยว่าการที่เราเข้าไป เข้าไปทำวิปัสสนากรรมฐานเนี่ย มันได้อะไรมันได้อะไรกับตัวเราบ้างมันได้อะไรกับคนรอบข้างบ้างมันได้อะไรกับอาชีพเราบ้างเพราะฉะนั้นอยากจะให้ทุกคนนะครับถ้ามีโอกาสเนาะอยากให้ทุกคนได้ร่วมร่วมบุญกันร่วมร่วมทำอ่า อ่าสังฆกรรมตรงนี้นะครับ ให้ได้มากที่สุดคืออยากให้อยากให้พวกเราได้ไปนะครับอยากให้พวกเราได้ไปแต่ได้ไปแบบใจเบาใจสบายนะไม่ใช่ไปแบบว่าเฮ้ยมันต้องลำบากใครหรือว่าลำบากใจอะไรเงี้ย ถ้าเป็นอย่างนั้นก็ไม่เป็นไรเราก็อยู่บ้านอนุโมทนากับกับพวกเราได้กับกับเพื่อนๆเราได้นะครับก็ขอเชิญชวนแล้วก็ ก็ยังมีเวลาอยู่นะครับยังมีเวลาอยู่ได้ ลงชื่อลงอะไรได้อยู่ก็ติดตามติดต่อทางเลขาได้เลขาโบได้นะครับว่าจะลงทางไหนเป็นลิงก์แบบไหนยังไงก็ทักถามได้นะครับก็ ประมาณนี้